สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนเราก็มาอัปเดตกิ่งตอนสะเดามันทวายนะนี่ที่ อ่าเปิดให้เพื่อนๆจองกันนะ อ่าจอง สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะทุกคนสำหรับคนที่รับกิ่งตอนนะ ส่วนอ่าเดี๋ยวกิ่งตอน ไซส์ใหญ่เนาะไซส์ใหญ่ที่เปิดจองกันไปแล้ว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีตอน เราไปคว้านแล้วเนาะเดี๋ยวห่อตุ้มแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูอีกทีหนึ่งไซส์ใหญ่นัดรับเดือนมีนาคมนะ ตามอ่า ตามที่แจ้งไปเนาะ มันจะมีไม่เยอะ มันจะเหลือไม่เยอะ ตอนนี้เหลือประมาณสามสิบกว่ากิ่ง กิ่งตอนสะเดามันไซส์ใหญ่ที่แบบ รุ่นประมาณนี้ทุกคน รุ่นรุ่นที่จะตอนนะ ประมาณนี้ ไม่เกี่ยวกับไอ้ข้างบนนะ ข้างบนนี้เป็นกิ่งไซส์ปกติเนาะ อันนี้มีคนจองล็อตใหญ่ไว้หนึ่งร้อย ต้นนะ แต่ว่าจะเป็นการตอนแล้วก็เอาลงมาชำในถุงเนาะ ถุงดำแล้วเพื่ออลูกค้าจะมารับเอง เราไม่ได้เสียค่าขนส่งแต่อย่างใดแล้วก็แต่ก็ก็มีเซตยิบย่อยเนาะที่เพื่อนๆจองมาห้ากิ่งสิบกิ่งอะไรนี่แหละแต่เราก็จะอัปเดตงานให้ดูเรื่อยๆทุกคนก็คืออ่า พอดีช่วงที่ผ่านมานี่เนาะเริ่มตั้งแต่ <coughs> ปลายพฤศจิกาที่สะเดามันทวายเราเริ่มดอกนะ นี่ก็ พ่อไม่สบายเนาะเข้าโรงพยาบาลแล้วก็พ่อเสียใช่ไหมยาวมาเลย ประมาณเกือบสองเดือนแล้วเราไม่ได้ขายดอกสะเดามันเลยเห็นไหมมันจะบานอยู่บนต้นออกลูกออกผลแล้วก็มีทุกคน แล้วก็มีชุดใหม่แอบมีชุดใหม่มานี่อันนี้เป็นสะเดามันทวายนะเผื่อใครสนใจจะซื้อดอกนะก็กิโลละหนึ่งร้อยบาทรวมค่าส่งไม่รู้จะเหลือถึง สองถึงสาม กิโลไหมเนาะเราก็เริ่มเปิดขายไปประมาณปลายพฤศจิกาแหละทุกคนแล้วก็ต้องเบรกเพราะว่า ติดงานติดธุระนั่นแหละที่บอกไปหลายอย่าง ก็กลับมา รื้อฟื้นงานกันใหม่แล้วก็ อ่าเปิดขาย นะกำลังทำนี่แหละเห็นอยู่เนาะ อันนี้เป็นสะเดามันทวายนะทุกคนนะส่วนสะเดาทวายถ้าใครอยากได้กิ่งสะเดาทวายขนาดใหญ่ก็ให้แจ้งเรามาได้นะก็จะประมาณอ่าความยาวประมาณหนึ่ง ร้อยยี่สิบเซนเนาะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนั่นแหละ ขนาดก็จะใหญ่กว่ากิ่งตอนขนาดปกตินะจะอยู่ที่กิ่งละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าต้องสั่งจองในการโอนจอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนแต่ที่โอนจอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่เราจะได้ระบุไปเลยว่าจองแล้วแล้วเราก็จะตอนเพราะว่ากิ่งขนาดใหญ่มันจะมีจำกัดมันจะไม่เยอะนะ เออแต่ว่าถ้ากิ่งปกติก็จองกันเข้ามาได้เรื่อยๆหรือไม่ก็สั่งกันมาเพราะเราก็จะตอนไปปกติแหละแล้วมันแต่มันเป็นหน้าแล้งเลยต้องมีการจองล่วงหน้าทุกคนเพื่อเพื่อให้แน่ใจว่าเออลูกค้าจะเอาจริงๆประมาณนั้น เพราะว่าเราก็ดูแลมันก็จะลำบากกว่ากันเนาะมันต้องมีการลดน้ำ ที่ตุ้มตอนด้วยประมาณนั้นทุกคนอ่ะถ้าใครสนใจ จะ สั่งซื้อกิ่งตอนสะเดามันทวายทั้งขนาดปกติและขนาดใหญ่ก็สอบถามกันเข้ามานะทุกคนนะเดี๋ยวขนาดใหญ่เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไป <coughs> เดี๋ยวเริ่มห่อตุ้ม อ่ะแล้วก็เริ่มแล้วล่ะตอนนี้ทั้งต้นนี้เห็นไหมเขาตอนทั้งต้นแหละนี่เป็นดอกสะเดามันทวายชุดใหม่นะทุกคนอย่าลืมถ้าใครสนใจจะชิมดอก ก็สั่งซื้อได้เหลือประมาณ สองถึงสาม กิโลแค่นั้นแหละ แต่ถ้าใครสนใจกิ่งตอนก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ทุกคนสั่งจอง